วันนี้พามาอัปเดตบ้านกัน นี่อันนี้ก็มีหน้าต่าง กลมมาแล้วอันนี้เป็นหน้าต่างไม้สั่งทำมา ใหญ่สะใจเลย แล้วก็ มีปูนมาลง เตรียมฉาบ นะครับ สงกรานต์นี่เขาก็มาเป็นบางวันนะครับ ก็มาจับเสียมขอบ รู้สึกว่านะจากที่ เขาหายไป หลายอาทิตย์อยู่นะครับ เพราะว่าไปทำ ที่อื่น ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนี่มาจับเสียม หน้าต่างขอบหน้าต่างอันนี้จะเป็นเสียม สำเร็จรูปนะครับนะจะเป็นพลาสติก เนี่ยเห็นปะ คือมันจะทำ ง่ายกว่า คือมันจะได้ฉากคือเวลาขึง เอ็นอะไรเงี้ยแล้วก็เอาปูนฉาบมันก็จะ ค่อนข้างจะตรงนะครับกว่า การขึ้นมือ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูทิ้งว่ามันจะแตกไหม